สวัสดีวันปีใหม่ไทยล่วงหน้ามื้อหนึ่งจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีวัน @สงกรานต์เนาะค่ะ มื้อนี้ปังปอนก็มาอยู่ที่ประตูน้ำมาร์เก็ตนะคะ ตลาดประตูน้ำของเรานี่เองเนาะพี่น้องจ๋า ก็มาหาเลือกซื้อเสื้อผ้าหน้าแพรไปฝากปู่ย่าตายายนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ จัดให้เพิ่นผู้ละโตสองโตไปเลยจ้าพี่น้องจ๋า เสื้อสำหรับเราซื้อมื้อนี้ก็สิเป็นชุดลายดอกเนาะจ้าสำหรับใส่เล่น @สงกรานต์พี่น้องจ๋า อันนี้ปังปอนก็ย่างมาฮอดช็อปนี้นะจ๊ะ ช็อปดอกไม้พี่น้องจ๋าเพิ่นขายพวงมาลัยนะคะ ดอกไม้ติดหัวสำหรับงาน @สงกรานต์โดยเฉพาะจ้ามีแต่งามงามพี่น้อง ปังปอนก็จัดไปหกพวงเรียบร้อยจ้าพี่น้องจ๋าได้พวงมาลัยสำหรับคล้องคอเนาะสำหรับใส่เล่น @สงกรานต์พี่น้องจ๋า อันนี้ก็ปังปอนก็เก็บภาพบรรยากาศการย่างอยู่ตลาดประตูน้ำมาฝากจ้าเอาเสื้อผ้าสวยๆมาฝากพี่น้องทุกคน อันนี้ก็เป็นกางเกงนะคะ เสื้อลายดอกจ้าพี่น้องจ๋าอันนี้เราก็มาลองเสื้อลายดอกนะคะซื้อมาให้ทุกผู้ทุกคนนะจ้าเสื้อลายดอกขายดีดีจ้าพี่น้องบ่ว่าร้านใดช็อปใดนะคะ คนก็เต็มไปเบิดเนาะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็มาหาเลือกซื้อเสื้อผ้าไปฝากพี่ฝากน้องคือกันนะคะ ทุกคนก็ย่างเบิ่งนะคะ บรรยากาศก็บ่ร้อนปานใดจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าทางในเพิ่นก็มีพัดลมเนาะค่ะระบายอากาศพี่น้อง อันนี้จ้าพี่น้องจ๋าผู้ใดกำลังเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาล @สงกรานต์ปังปอนก็ขอให้ขับรถเดินทางปลอดภัยเด้อจ้ามาฮอดบ้านฮอดเมืองกันซุผู้ซุคนเนาะจ้ามีความสุขในวัน @สงกรานต์เด้อจ้า